ญาติคุณเพชรชิวหาวะคะ
ใช่ค่ะ
คุณเพชรชิวหาปลอดภัยแล้วนะคะ อีกสักพักก็สิย้ายไปห้องพักผู้ป่วยญาติไปรอที่ห้องได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ปลอดภัยแล้วอะกระแต ปลอดภัยแล้วอะ
ใช่แกเพชรปลอดภัยแล้วนะ
จำเพื่อที่กระแตป่านนี้เลยยังไม่ฟื้นทีอะ
โดนยิงนะแก ไม่ใช่โดนหนังยางดีด
นาซิ่วนาคว้านบันนีอย่างนี้เล่นลอกเหลา
ก็สู้ตอนนั้นที่แกร้องเพลงให้เพชรฟังไม่ได้หรอก หน้าสิวหน้าขวานกว่าแกยังร้องเพลงให้เพชรฟังได้เลย แต่ไม่มีอะไรหรอกแก หมอบอกว่าเพชรปลอดภัยแล้ว ก็แค่ต้องรอให้เพชรฟื้นขึ้นมา ที่ฉันพูดฉันไม่อยากให้แกเครียดอะ
มันอยากมากเลยอะว่างฉันอีก ตัดสินใจแบบนี้ได้อะ ก่อนหน้านี้ ทั้งถูกด่า ถูกหยิก
คุณเป็นอย่างไรวะนี่ ที่เขามาวุ่นวายแบบนี้
ลิลลี่ผิดอะไรอะมีคนมายุ่งกับแฟนไกลมันนี่ไปย่อมา
ผมเคยว่าจากเธอบอ ว่าผมเป็นแฟนคุณน่ะ สิ่งเดียวที่คุณเห็นในผมในตอนนี้ก็คือเห็นในผมรำคาญ
ผมหาผลประโยชน์จากคุณแค่นั้น มันไม่มีอย่างมากกว่านั้นเลย นี่คือความจริงลิลลี่
ถูกไม่สนใจ มันเจ็บมากๆเลยนะ แล้วว่างอีตังรักตังตัวได้ว่างอีลบมาเข้มแข็งได้อะ มันไม่ง่ายเลย พอมาวันนี้ ฉันเลยคิดว่า ฉันจะไม่กลับไปเป็นเหมือนวันนั้นอีกแล้วอะ แต่วันนี้ฉันยอมแล้ว ฉันยอมลบไปรักเขาอีกก็ได้ ข้อเขเขาฟื้นขึ้นมา ฉันจะยอมลบไปรักเพชรชีวาอีก
เออ
เพชร
ลิลลี่ ลิลลี่
เพชร เพชร โอ๊ย
ลิลลี่ล่ะ
เข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
ผมมีเรื่องอยากให้ซอย ลิลลี่ให้เฮ็ดหยัง
ใครร้อง ไม่ได้ร้อง
ผมขอโทษเรื่องที่ผ่านมานำ ผมมันก็แค่คนโง่ ที่บ่เคยรู้ความรู้สึกคุณเลย ว่าคุณสิเจ็บส่ำใด ขอบคุณนะ ที่คุณกลับมาหาผมอีกเทื่อ
อะไร ไข่แรง ไข่แรงอะไรที่
ผมได้ยินหมดแล้วครับ
แรงตอนไหนไหนอะหลักฐานมีไหม แต่วันนี้ฉันยอมแล้ว ฉันยอมลบไปรักเขาอีกก็ได้ ข้อแขเขาฟื้นขึ้นมา ฉันจะยอมลบไปรักเพชรชีวาอีก
ก็ หยิบมือถือขึ้นมาพอดีอะแก จังหวะมันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเวอร์เลยอะแบบไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนี้ผมก็ฟื้นแล้ว แต่ถ้าคุณไม่อยากถูกหลอก คุณต้องรักษาสัญญาเด้อ
ก็ได้
โอ้ยฟินเวอร์ยืนอยู่ตรงนี้ตัวบิดจะเป็นเกลียวอยู่แล้วเนี่ย
แต่ก่อนที่เรายีเล่นกันตอนแป๊บนะ ขอไปยิกอีเพื่อนชัวนี่ก่อนได้ไหม
อะไร
อัดเสียงเลย อัดเสียงเลย
เอาไหมก็หยิบมาพอดีไง ก็มันแบบ มุมมันได้พอดีเลยแกดูคลิปไหม แต่ว่าฉัน ยอมแล้ว ฉันยอมแล้วฉันยอมกลับไปรักเพชรชิวหาก็ได้
เออ
ผู้ชายเจ็บ เจ็บเหรอ
ผู้ชายเจ็บแต่เดินปรีเข้าไปเลยเพื่อนเจ็บรอไปก่อน โอ้ยในแคนจะบ้างานอะไรนักหนาเขาบอกว่าเพชรฟื้นปุ๊บก็กลับไปทำงานปั๊บเลย แล้วดูสิ ต้องปล่อยให้ฉันเห็นภาพสองคนที่กระนุงกระนิ้งกัน โอ้ยเหม็นความรักสุดๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไฟตกมึง ให้แหละ
จ้ารู้แล้วจ้าว่ามีแฟนแล้วน่ะ เขินให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้ตัวเล็กลงแล้ว โอ้ โดนยิงเนาะ เฮ้ยแกฉันหิวอ่ะ
ไปหากินเองจ้ะ
แต่ผู้ชายป้อนอะนะ ชิ้นหนึ่งได้ไหมล่ะ
อย่ามอง ไม่อาย
มองก็ไม่ได้ด้วย
ไม่อาย ของผู้ชายอ่ะ กินอยู่กับเต้เลยตัวเอง
สวัสดีค่ะคุณตา ได้เวลาให้ยาแล้วนะคะ เป็นยังไงแน่เนาะมื้อนี้ ตามคุณหมอเข้ามาในห้องคนไข้ด่วนเลยค่ะ
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถบ่แม่นไฮโซไซตี้อ้ายแค่ผู้ชายอินดี้บ้านๆจังซี่ละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน